ครั้งนี้ต้องขอย้อนกลับไปสมัย สี่สิบ กว่าปีที่แล้วสมัยที่อาจารย์ยังเป็นหนุ่มน้อย
ครับ
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
ครับ
ว่าอาจารย์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่เห็นเปลือกมังคุดแล้วทำไมถึงเห็นเปลือกมังคุด และนำเปลือกมังคุดอะค่ะมาวิจัยอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมมีภารโรงที่ทำความสะอาดห้องแลบผม บอกว่าอาจารย์พิเชษฐ์เปลือกมังคุดนี่มันดีนะฝนกับน้ำปูนใสทาแผลแผลหาย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วต้มกับน้ำก็แก้ท้องร่วงได้เราก็ได้ศาสตร์ตรงนี้จากลุงเขียวแล้วบังเอิญแพทย์แผนโบราณก็พูดอย่างนั้นด้วยเลยมีการวิจัยต่อเนื่องมาว่าในเปลือกมังคุดอ่ะมีสารอะไรเราก็สกัดสารออกมาแล้วก็ตั้งชื่อมันว่า จี เอ็ม วัน แล้วสิ่งที่เราประหลาดใจแล้วก็ดีใจมากก็คือว่ามันสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้อย่างฉมังมากด้วยประสิทธิภาพที่สูงมากแล้วเป็นครั้งแรกที่เราสถาปนาประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มะเร็งของมังคุดเราจึงมีการพัฒนาสูตรพิเศษขึ้นมาโดยการนำสาร จี เอ็ม วัน จากมังคุดเนี่ยเสริมฤทธิ์กับสารสกัดจากงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก
อ่าค่ะ
ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นงานเหล่านี้ก็ทำร่วมกับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย
ค่ะ
และจากการที่เราทำได้สูตรตรงนั้นมาแล้วก็เอ๊ะท่านอย่างนั้นเนี่ยยังไม่พอใจหรอกเราอยากจะให้มันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว สองหมื่น ล้าน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้เขาทำหน้าที่แทนเราจากการที่ทำตรงนั้นเราก็มีการพิสูจน์ว่าสูตรเนี้ยมันสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันได้สูงมากเลยและเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นนั่นนะมันก็ไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตหรือ killer T cell ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักกันว่าเซลล์อัศวินเลยในการจัดการกับเซลล์มะเร็งและเซลล์ติดเชื้อทั้งหลายคือขณะนี้สูตรที่เราทำได้เนี่ยเราก็ได้มีการใช้กับผู้บริโภคจำนวนมากแล้วนะครับช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างฉมังมากๆหลายพันรายนะครับ
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยประสิทธิภาพของการเลือกจัดการมุ่งเป้าของ
อืมค่ะ
killer T cell คือจัดการกับเซลล์ที่เป็นมะเร็งหรือเซลล์ติดเชื้อเท่านั้น
อืม
โดยไม่แตะเซลล์ปกติของร่างกายเลยการที่เราทำตรงนี้ได้ก็ทำให้เราสามารถช่วยผู้บริโภคหลายพันรายกับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะอาจารย์
ในขณะเดียวกันที่เราพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเราก็พบว่าหลายๆคนทำไมเขาหายแล้วผิวพรรณก็สวยจังก็เกิดข้อสงสัยว่ามันไม่เพียงแต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเท่านั้นนะ มันอาจจะไปสร้างสิ่งที่วิเศษมากกว่านั้นอีกเรานำอาสาสมัครซึ่งเป็นผู้คุณภาพชีวิตปกติเนี่ยมาใช้นวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับหลังจากที่เราพิสูจน์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็พบว่าอาสาสมัครเหล่านี้ครับภายในแปดสัปดาห์จากการใช้เฉลี่ยแล้วห้าแคปซูลต่อวันเทโลเมียร์ยาวขึ้น สี่ร้อยแปด base pair
อืม
เทียบเท่ากับอายุไขที่ย้อนวัยไป
ค่ะ
ห้าจุดแปด ปี
อืม
ในเวลาเพียง แปด สัปดาห์ แน่นอนครับ ผู้บริโภคที่ใช้นวัตกรรมนี้ก็ย่อมจะหนุ่มขึ้นสาวขึ้น สิ่งที่สังเกตเห็นชัดเจนเลย ผิวพรรณดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนมากสวยมากคือก็คือว่าผิวกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาว
ค่ะอาจารย์ค่ะ
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งซะด้วยซ้ำ
ค่ะ